สวัสดีครับพี่น้องผมจะเก็บ
เห็น
สกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
เห็นทางโอมลกบ่เวอร์เฮ้ยรอหลังตกอะไอ้รอหลังตก ได้แกนมาโอมเนาะโอ้ยนกตาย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 กูตายมือนี่ได้ปะ
เอา มีม
อืม
อย่ามันมาบ่ฮอดงานบ่มันมีทางอธิว่า
อืม
อันช้าลง อันนั้นคือไปทางใหญ่บัดนี้สิไปทางใหญ่
เราพาแวะปั๊มคุยกันจะเข้าอยู่เป็นนางคุยน้ำเราอยู่เข้าหนึ่งเป็นได้ไอ้มาไหมเป็นได้เงินดอก
ติ เออๆเป็นได
เอาก็เลยว่าเอาไปเอ็มร้อยนึงกันดอก เสียมร้อยกว่านึง
ถือคอกันเด้อ
อืม เอาเอาจะค่ายอ่อนอันนี้ค่ายอ่อนเราขึ้น
เฒ่าไป ติ
อืม
อืมเออ
ขี่มันแล้วก็ขี่บ่เร็วดอก เจ้าขี่ปลอดภัยอยู่
ติเออ
แล้วสิออกตัวเอาสิออกตัวเป็นตายาน
แค่บ่รู้ทางซื่อๆเนาะเพราะว่าอีจีมันพาไปเนาะ
อืม
อืม
แล้วบ่งจากทาง
สิริพาไปทั่วทีปทั่วแดนจั่งซั้นล่ะ
ง่อยแทนเนาะ
ฮะ
สิริมันก็ต้องพามาทางลัดอยู่แล้วเขาต้องมาทางตรงแต่ไปเสียมันสิริมันมาทางลัดทางหน่อยปานใดก็พามา
เออก็นั่นล่ะ
ดี
ทางง้อยคัก
อืม
ทางลัดป่าลัดโคกลัดดงลัดบ้านแหม ลัดคักลัดแหน่
ว่าละเอ้า
กูละงึดหลาย
มาพอแล้ว
เดี๋ยวๆมันบอกว่าพอละแปดรอบแล้ว มันยังบ่ทันได้เซาอยู่
อืมอันนี้สมผู้เลยยี่ป่ะแซ่บทั้งขี่ทั้งรุ่นขี่มา เสียวสุดตอนมองคล้องทั้งมือจอกมาล่ะ <laughs> รุ่นเอามารุ่นสายไฟอีกจุดปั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 ดโอ้โอ้สายไฟได้สิขาดได้เนาะไฟสิสัตว์ได้ไฟสัตว์เนาะเนาะมาเลี้ยวใจเย็นหักศอกใส่บ่ใจใจเย็นบ่กันบ่
เออฮักก็ฮักคักฮักแหน่
คอยเห็นรอหน้ามันไปพิษแล้วคอยรู้แล้วว่ารอหลังมันมาพิษอ่ะคอยรู้แล้วว่าคนรอคอยต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะว่าน่าใจว่าข้องอย่าเลิกเด้ออย่าเลิกเด้อฮึบโอ้โอ้ลุกขึ้นเฮ้ย
ว่ามันชี้เรียกโคง
เฮ้ยไอ้แม่งวะมันนะแม่งเอาวะคนขี้งัวลุกเลยวะมันนะคนคนลุกกับกูเอ้ยดอก
มึงไปนั่งหน้านำนางติ
ข่อยนั่งอยู่หลังรอหลังรอหลังอะมันพลิกข่อยนั่งอยู่รอหลังพอดี
ติ
นี่นี่
รถรถยังดังเลย
นี่
เอ้านี่ก็มานำกันบ่
เป็นไงเป็นไง
นี่ก็มานำกันบ่
เป็นไงขามาเป็นไงเจ้าเหตุการณ์ให้พี่แก้มฟังหน่อย
เออ
หล่อหลังตกคล่อง
จะเล่าให้ฟังคือการขับรถการเปลี่ยนมือขับรถรถน่ะ
เออ
มันก็คือเมียเรา
เออเออ
เปลี่ยนเมียมันก็เปลี่ยนการทรงตัวกว่าจะชินกับเครื่องกว่าจะชินกับคันเร่ง มันก็ต้องให้โอกาสเขาก่อน
อืม
เอาลองพี่มาขับรถดูสิ
โอ้พี่ให้โอกาสพี่ให้โอกาสตลอดพี่ซื้อเอ็มร้อยไปให้โอกาสแกเลย
เออ ไม่ต้องให้โอกาสแก
พี่กระตือรือร้นพี่พี่พี่กระตุ้นแกตลอด
เออเออมันไม่ชินมือพี่แก้มจริงๆมันไม่ชินมือ
เป็นไงครับ แกขับไปขับไปแก แกขับไปเอ็ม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 เลยดัก
เออเออ
ว่าเขาไม่ให้เอามาพูดแบบนี้เลยเอาเรื่องในออกเรื่องนอกเข้า
เออเออ
ที่เรานึกว่าตาลัดตาลัดลาญาติแกเสียเนาะเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ย ที่ล้อหลังมันตกคลองอ่ะ
กลับมาอีกแล้วเดี๋ยวมันกลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวละเอียงเอียงเออ
เบรกเนาะ
เด็กซอยบ่
เออเบรกสร้อยหนูก็นั่งอยู่โอ้ยแม่เอ้ย
เบรกซ้อย
กินกับทะลุนะหนูก็เบรกมาสุดท้ายจนเหนื่อยขาเนี่ย เบรกมากับแกเหมือนกัน
ดี
เออ
บ่บ่เขาก็สิเบรกมาเบิดรถนั่นล่ะ เขาเบรกซอยเราเออ
เบรกช่อยใจใจสู้ใจจ่ออยู่
เบรกซอย โอ๊ยกูเมื่อยนำสะแก้วเด้อ
ปีหนา
เบรกซอย
ปีหนาปีหนาสกาวเดือนก็สิได้ขี่ดอกปีหนาสกาวเดือนมาสิเก็บเงินซื้อทีครับพี่น้องครับ สกาวเดือนกับอันลุงนภาขี่รถบัสได้อพี่นาได้อพี่น้องเด้อ
สิได้หรือบ่ได้นั่นโปรดติดตาม
โปรดติดตามนะครับเนาะเพราะว่าสิเก็บเงินซื้อทีอยู่ครับขี่รถบัส
มึงสิไปไส
สาม
ไปหาน้ำกินตัว
ี
เอาติ
โอ้
โอ๊ยมันสิเข้าสิงมึง
ไม่ได้เจอตั้งหลายวันนะคิดถึงจังเลย
ไปแล้วละอยู่ว่าข้างทาดห้างข้างรถร้านขายน้ำคือเบิ่นเขาน้ำเขามาขายหลังหานนั่นไหม
เออ
ก็นี่ไงรถพระมาแล้วล่ะ
น่ะ อาบน้ำมาสิ
ครับ
ไปอาบใส่
นี่วัดข้างหลังคุณ
คือบอกรีวิวเนี่ย ลงกลุ่มนะ
วัดห้องน้ำบักหลาย
โอ้แปลว่ามันมันไปอาบน้ำมามันเสียไปเนี่ย
ไม่พี่ไม่ต้องเอาถังไปใช่ไหม
ใช่ มันมีโอ่งห้องน้ำมีโอ่ง
ไปกินข้าวมา
ไปกินข้าว
ถังไหนถังไหน
นั่งลง
ข้างหลังนี่เดินไปเลย หลังที่เขาจัดล้วงไหน่ะ เดินเข้าไปข้างเมนอยู่ข้าง
ที่เขาล้วงไข่น่ะ
เออล้วงไข่น่ะหนูก็ไปล้วงมาได้สองใบเมื่อกี้นี้
มันบอกมันมันมีขางมันมีขางเมียมใส่ขางเมียมขวา
ยัง
ได้ทั้งสอง
เออๆ
ไปดีนะตรงหนทางเลยเนี่ยมองเขาเขียนว่าลงทานน่ะ
ฝั่งเลย นั่นแหละ
ฮะ
นี่ไปก็ว่าลงทานตรง
เออๆ
ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมา
เอออีหลี
หมองห้ามน้ำนี่
เออ
ห้องน้ำไม่ไหมเลย
อาบน้ำมาเลย สดใสนะ
ว้าววันนี้น่ากินจังเลยนะแม่
สดใสลุงบัวทองศิลปินชายเดียว ไม่ใช่สดใสนะหน้าตามันก็สดใสนะ
หนูนี่แหละจะเป็นพระเอกปีหน้าแทนวัดศิวดล
อย่าว่า
หนูเป็นพระเอกแทนที่วัดศิวดลค่ะ
โอ้ยพอๆๆๆให้เขา
เซ็นสัญญาแล้วสิบสองปี
ให้เขาเป็นอันนี้ซะ
หนูเซ็นสัญญาแล้วสิบสองปี
ติบ่คือเขาก็สิฉีกสัญญาเขาสิไล่มึงหนี
เป็นวันนี้พรุ่งนี้ฉีกสัญญาทิ้งเลยมัน
<laughs> ตอนนั้นตั่ว กับข้าวกับน้ำ โอ๊ย อยู่ไสก็จักแม่นหลายซะแมงวัน มันร้อนมันอ้าวมันแดดกะด้อกะเดี้ยเบิ่งแหน่ แล้วแล้วพี่น้อง อย่าลืมมาพ้อกันเด้อค่ะ ม่วงบ้านๆโอ๊ยไปย่างเลาะนำเขาเจ้ากันนะ
ร้านผลไม้ก็ไม่เห็น แต่ยังไม่ทันได้มองเยอะไง
ว่าแม่นอั่น ว่าแม่นมึงไปซื้ออั่น อั่น ชาเขียว โอ๊ย ชาเย็น
บอล่ะไปอาบน้ำก็รอเจ้าภาพอยู่
มื้อนี้เบิดจักแก้วแล้ว
แก้วเดียว
แม่นบ่
เนี่ยนว
โอ๊ยซุมื้อแก้วที่สองแล้วนะแม่ <laughs> มึงสิกินอิหยังกะด้อกะเดี้ย
เมื่อคืนหนูนับแก้วได้เลยประมาณสิบกว่าแก้วได้
เฮ้ย
ยันเต้ยลา ชาไทยหนูนั่งกิน
มันนั่งกินชาไทย มันซื้อชาไทยมากินกะด้อกะเดี้ยเป็นตาตับแข็งให้
เป็นคนไม่กินกาแฟ
อะไรที่มันเยอะไปมันก็ไม่ดี
เออ ก็ว่านี่ล่ะ
มามากินข้าว
มาแม่ละกินข้าว
แต่เป็นคนที่ว่าไม่กินเหล้าเบียร์เลย แต่จะกินชาไทยปกติ
เออโอ้ยนี่แหละ มันก็บ่แตกต่างเดะล่ะคันมึงสิกินหลายขนาดนั้นน่ะ
จะกินแบบไม่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่เลย
โอ้ยมึงก็กรอกปากโลดไปหยังซั้นเอาละลายในปากเลยทีเดียว
กินคล้ายแบบชาดำแต่ว่าใส่นมข้นเฉยๆไอ้นมสดน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ นมพองมันเนย
เพราะเมื่อก่อนอยู่บ้านกินนะพ่อด่ามากใส่ครีมเทียม
เออ นั่น เราด่าจนเราตาย
อืมแต่ว่าตายแล้วทุกวันนี้นี่ไม่เข้าฝันว่าด่าหนูบันนี้
ผากมึง เออ เออ เราสิเข้ามาด่ามึงจักมื้ออยู่ บอกว่าฟังหลาย
แล้วพ่อ <coughs> ตอนแรกที่มันอยู่หมอลำพ่อไม่รู้เดียเพราะพ่อไม่ชอบให้มันเต้นพ่อหนูน่ะ
เอาหลับไปได้
บอแมนเขาบอกว่ามึงเป็นช่างแต่งหน้าดีอยู่แล้วมึงจะไปเต้นทำไม
เอา โอ้อยากให้เป็นช่างบ่อยากเราบ่เราบ่อยากให้เร่ร่อนซื่อๆดอกมันลำบาก
แมน
ผู้ใดสิอยากให้ลูกลำบากเนาะแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมักอยากไป หาประสบการณ์
แล้วแม่ก็เลยพูดว่าอ้าวตอนที่มึงได้กับกูกูก็เป็นแดนเซอร์เหมือนกันมึงทำไมมึงยังรับได้วันนี้ลูกเต้นมึงยังรับได้
เอาติว้าย
อีหลีแม่หนูทำงานอยู่ในเขาเรียกอะไรคาเฟ่นะเป็นนักร้องแดนเซอร์อยู่ในนั้นแหละ
โอ
แล้วพ่อก็ไป้เจอตอนพ่อเป็นทหาร
โอ้ ตัวเองก็ไปเที่ยวไปหยังเนาะ โอ้ยก็จั่งซั้นแหล้ว ก็ย้าน
เออแม่สวนเข้ามาให้เงียบ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลไม่ไกลต้นเราต้องทำใจ เออ แต่ว่าเราบ่เราบ่ต้องทำใจแล้วล่ะเราไปแล้ว
หนูได้แม่มาเต็มๆชอบไปทำงานคาราโอเกะชอบแบบว่าพวกเต้นพวกร้องเพลงชอบ แล้วแม่หนูเขาชอบแต่งตัวมากทุกวันนี้ก็แต่งลิปกับกระเป๋าคือไม่ขาดเลยในกระเป๋าแค่
อ้าวธรรมดาล่ะ
บางวันลิปกับกระเป๋าไอ้ลิปกับ
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะ
อืม
สวยด้วยเงินตัวเองไม่ว่าแม่
อ้าวบ่
มาลักเปิดในกระเป๋าหนูมันนี่
ผู้ใดสิว่าเจ้าของบ่สวยอยู่นี่
นะเอาเกือบไปใส่ผู้ใดใส่เกือบกับผมไปแล้วบาทเลย
เอ้าบ่แม่นสาดอันนี้บ่ เออสาดทับบ่
ไม่ไม่ถ้าทำมันจะดึงดับดึงดับครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปถอดไว้ไสก่อนพู้น เกิบผู้ใดแหน่พู้นกองเอกเลียอยู่พู้น ไปหาตู้เอาเกิบเขาบัดนี้
แล้วก็เวลาลิปสติกหมดสอเขียนคิ้วหมดก็มาเปิดลักในกระเป๋าเครื่องอางหนู
เออก็จั่งซั้นล่ะเนาะ
อันที่ว่าก็ใช้ไปแต่งหน้าลูกค้าแหละ
เลาก็รู้ว่ามันมีเนาะ
หายทุกอาทิตย์จะไปซื้อทุกอาทิตย์หนูน่ะ
เออ เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดหน้างานแล้ว อย่าลืมมาพ้อกันค่ะพี่น้อง อยู่วัดหนองมะเกลือ
ใช่ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องบ่ไกลค่ะพี่น้องนะคะ อย่าลืมมาเสด็จนำกันค่ะ ผู้ใด
ซอดแจ้งนะคะวันนี้
อยู่ใกล้ๆนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ จะปิดวงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ